ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นไปเลย อยู่ตรงนั้นเถอะเพื่อนไม่เป็นไร
เป็นเพลงโปรดนะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เอ็มถามพี่มิ้นเสมอเลยว่าพี่มิ้นกับพี่ล่าเคยทะเลาะกันไหม ทะเลาะกันไหมสองคนเนี้ย เอาจากที่นั่งก่อนเลย ทำไมอ่ะ
ไอ้ก็อันที่มันมีกดแล้วมันแบบมีเสียง
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ ค้างแล้วเห็นไหมใช่ไหมถามนี้ใช่ไหม กลับมาที่คำถามก่อนได้ไหมพี่มิ้นพี่ล่าเคยทะเลาะกันไหมคะ
ไม่ใช่สายทะเลาะอะ
เป็นสายอะไรอ่ะเป็น
สายด่ากันลับหลังเฮ้ย เฮ้ยสายก็ไม่ดีนะ เป็นสายขี้น้อยใจสาย
เออเราไม่ได้ทะเลาะกันโหดรุนแรงกันขนาดนั้น
เอ็มมีเพลงมานำเสนอถ้าเวลาทะเลาะกัน
นี่ไง
โกรธกันแล้วในใจของเธอ
เสียงปรบมือมา
มีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ลองเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
มันมาแล้วค่ะคุณผู้ชมมันมาแล้วค่ะ
มากดเบอร์ไปจะคุยกับเธออยากคุยเรื่องรักที่เราโกรธกันก็ง้อเธอเป็นประจำแต่เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกเธอให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวเฉยเมยรู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันเนี่ยพี่ลั่นนักจังหวะจะถามคำที่เรียกว่าตีซะเร็วเชียว
เอ็มอย่าเล่นเร็วดิ น่าจะดี
โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหมซ้อมเท่านี้เล่นซะเร็วเชียว โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ที โกรธกันแล้วมันดี อย่างไร ก็บอกให้ฉันรู้ที โกรธกันแล้วมันดี อย่างไร ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วถ้ามีเวลาซ้อมมากกว่านี้ก็จะดีกว่านี้เนาะต้องอยากให้ทุกคนมีบรรยากาศแบบเป็น feel เหมือนในบ้าน AF เนาะที่เรานั่งเล่นดนตรีด้วยกันแต่เพื่อนว่าอิมห่างกับพี่มินแค่8รุ่นมันก็เลยไม่ได้เจอกัน
ใช่
ขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
พี่อยู่กันมานานพี่คงรู้จักศิลปินของพี่ดี
พี่ล่าบอกว่ายังมีอีกมีอะไรพี่
อะไรนะ เฮ้ย2 ทุ่ม
อ๋อ
เอาเหรอ
เฮ้ยมันจะเกินเวลาเปล่า
เอาก็ได้
นิดนึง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาขอเวลาได้ไหมคะแป๊บนึง